เกิดเป็นคนมันยาก ใช้ชีวิตอย่างไรให้สมกับความเป็นคน หัวข้อนี้ถือว่าแรง แต่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เพราะคนเราเกิดมายากเย็นแสนเข็ญ ขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมของการเกิดก็ว่ายากแล้ว จะยากขนาดไหน คนเป็นแม่รู้ดีที่สุด ยังไม่รวมถึงขั้นตอนการพัฒนาการด้านชีวิต การศึกษา และสังคม ซึ่งต้องได้รับสั่งสมกันไปเรื่อยๆ เมื่อโตขึ้นแล้วอีก เรียกว่าการเกิดก็ว่ายากแล้ว แต่การใช้ชีวิตอยู่ยิ่งยากกว่า พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องยาก ต้องมีบุญมาก อุปมาเหมือนเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ดำน้ำอยู่ในทะเล ทุกๆร้อยปี เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่หัวขึ้นมาจากทะเลหนึ่งครั้ง บนผืนน้ำทะเลจะมีห่วงเล็กๆ ที่ขนาดใหญ่กว่าหัวเต่าเล็กน้อย ลอยอยู่หนึ่งห่วง ซึ่งโอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่ขึ้นมาแล้วเอาหัวสวมเข้ากับห่วงเล็กๆ ยังมีมากกว่าการที่เหล่าสรรพสัตว์จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เสียอีก มนุษย์เป็นภพภูมิที่ดีที่สุด ที่ประเสริฐที่สุด สูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรก และอื่นๆ ดังนั้นเราต้องเป็นมนุษย์ทั้งกายและใจ เมื่อแรกเกิด กายของเราเป็นมนุษย์แน่นอน แต่ใจจะเป็นมนุษย์ด้วยหรือไม่ เป็นสิ่งที่ต้องมาสร้างเองในภายหลัง เพราะใจคนเราเป็นได้สารพัดอย่าง ใจสั่งร่างกาย สั่งสมองให้ทำตาม จะเป็นคนให้สมกับที่เกิดมาเป็นคนก็ได้ หรือทำชั่วให้ตกนรกหมกไหม้ก็ได้อีกเหมือนกัน อย่างที่รู้ว่าคนเราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมในอดีต และสร้างกรรมใหม่ เพื่อไปสู่ชาติภพหน้า ถ้ากรรมดีมีมากกว่า ก็อาจนำไปสู่การไม่กลับมาเกิดอีก แต่ถ้าทำกรรมชั่วก็จะวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้ต่อไป อาจจะได้เกิดเป็นคนอีก หรืออยู่ในภพอื่นๆ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่สั่งสมกันมา เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ควรเห็นคุณค่าของการเกิดเป็นมนุษย์ พินิจพิจารณาดูว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรให้สมกับความเป็นคน ที่กว่าจะเกิดมานั้นยากแสนยาก อย่าปล่อยให้เสียโอกาส หรือเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ หมั่นทำความดี สิ่งดีเอาไว้ จะได้ไม่เสียชาติเกิด